เข้าบ้านไปโทรขอความช่วยเหลือ แต่ในช่วงเวลานั้นเอง แมนนี่ก็กลับกลายเป็นศพอีกครั้ง ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ช่วยแฮงค์แล้วเอาแมนนี่ใส่ถุงศพ พวกเขาดูออกว่าแมนนี่คือคนที่กระโดดสะพานฆ่าตัวตายด้วยความเสียใจ อีกไม่กี่วัน ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นญาติ ร่างก็จะถูกส่งไปสุสานไร้ญาติ แฮงค์ทนไม่ไหว ต่อให้ถูกหาว่าเป็นคนวิปริตคลั่งไคล้ศพ เขาก็ต้องออกมาพูดความจริง ต่อหน้ากล้องสัมภาษณ์ เขาบอกกับทุกคนถึงมิตรภาพระหว่างเขากับแมนนี่ และความจริงของการผจญภัย เพื่อเอาชีวิตรอดครั้งนี้ แล้วพาร่างของแมนนี่ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ แล้วหนีออกจากที่นี่สำหรับแฮงค์นี่ไม่ใช่แค่ศพ แต่เป็นเพื่อนของเขา ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาพานายไป ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาเอานายไปที่ฝังศพ แล้วฝังนายในหลุมไร้ชื่อ ทุกคนไล่ตามเข้าไปในป่า พบสิ่งของต่างๆที่แฮงค์ทำจากขยะ นี่คือร่องรอยชีวิตที่ทั้งคู่เคยอยู่ร่วมกัน ในที่สุด แฮงค์พาแมนนี่มาที่ชายหาดอ้อนวอนให้เขาตื่นขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็นพลังพิเศษของเขา แต่ตำรวจคิดว่าแฮงค์เป็นคนบ้ากำลัง